สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง YayNoi Channel ค่ะ วันนี้เราได้พัสดุมาใหม่1กล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะว่ามันคืออะไรข้างในนะคะ วันนี้จะมารีวิวอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอ้โดนกล้องสั่น นี่ค่ะ ว้าว นี่คืออะไรคะ ขนุนค่ะ ขนุนอบกรอบ1 กิโลกรัมนะคะโอ้มันใหญ่มากนะคะ แพ็คแล้วก็ ใส่นี่ค่ะกันกระแทกมาให้เนาะ ขนุน1 กิโลแล้วก็แถมขนุนถุงเล็กมาด้วยนะคะ แถมถุงเล็กมาให้1ถุงนะคะ เป็น ร้านขนุนคุณก็อตนะคะ ร้านขนุนคุณก็อตนี่นะคะ นี่ใหญ่ไหม โอ้โห ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนมันถุงใหญ่ขนาด นี่ค่ะโอ้สุดยอดเลย เราซื้อแบบเป็นกิโลนะคะ1 กิโลนี้ก็คือโอ้นี่ เท่าแขนเราเลยนะคะ นี่เห็นไหมนี่เพื่อนๆ1 กิโลนะ เต็มอัดแน่นมากนะคะ แล้วก็แถมถุงเล็กนะคะ อันนี้1 กิโลกับถุงเล็กถุงนี้ก็ราคา480 บาทนะคะกิโลละ480 บาทแล้วก็แถมถุงเล็กนะคะรวมค่าส่งแล้วนะคะ นี่ค่ะเขาบอกว่าขนุนเจ้านี้อร่อยนะคะเป็นร้านขนุนคุณก็อตนะคะ เยอะมากนะคะแล้วก็เป็นดูจากรูปนี้ก็เป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ ไม่แตกนะคะเป็นชิ้นใหญ่มากอย่างดีนะคะ เรามีเครื่องชั่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชั่งขนุนดูว่าจะน้ำหนัก1 กิโลจริงๆไหมนะคะ เครื่องชั่ง นี่นะคะขนุนถุงใหญ่ของเรานะคะวางไปเลยเดี๋ยวนะคะ นี่ น้ำหนักนะคะอันนี้นิ่งแล้วนะน้ำหนักอยู่ที่963 964นะคะ อีกนิดนึงนะคะขาดไปนิดนึง ยังไม่ถึง1 กิโลดีนะคะก็อาจจะเป็นกับเครื่องเราหรือยังไงก็ประมาณนี้ค่ะได้อยู่พอรับได้นะคะ อาจจะ ต้องนี่ค่ะใส่ถุงเล็กลงไปก็กลายเป็น1 กิโลพอดี <laughs> นะคะ อันนี้967เนาะ 967 กรัม อันนี้ถุงเล็ก 102 นะคะอ๋อเกินนะคะอ่ะถ้ารวมกัน2ถุงให้อภัยได้นะคะ1,000 กว่านะคะ ก็โอเคค่ะ1 กิโล อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาชิมขนุนกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนี่ ห่อใหญ่มากนะคะ แกะเลยจะแกะให้ดูนะคะ ถุงใหญ่มาก นี่ค่ะ ถุงซิปล็อกนะคะเดี๋ยวเทเลยค่ะ1 กิโลขนุน1 กิโลของเรา โอ้ ตายแล้ว เยอะมาก โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยบังหน้า <laughs> บังหน้านะบังหน้าแล้วค่ะ อ่ะเพื่อนๆขนุนบังหน้ามองไม่เห็น เดี๋ยวแหวกกันนะ แหวกขนุนกันนะ ขนุนบังหน้านี่ค่ะ ยังเหลืออีกนะ เหลืออีกยังเทไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ เทแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้ก่อน โอ้สุดยอดเลยนะคะ นี่เห็นไหม ว้าว ขนุน นี่นะคะเห็นไหมคะขนุนโอ้ยเทไม่หมดค่ะเต็มหน้าเลยนี่ค่ะ ดูความชิ้นใหญ่ของเขา เขาชิ้นใหญ่นะ ชิ้นใหญ่นะไม่ใช่ชิ้นเล็กกะโหลกกะลานะคะ ไม่แตกนะคะชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเป็นขนุนชิ้นใหญ่ๆเลย นะเดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะว่าความกรอบจะเป็นยังไงนะคะ ชิมเลย เดี๋ยว บังหน้า กรอบไหมคะ กรอบ กรอบแล้วก็หอมไม่เหม็นหืนนะคะ หอมมากเหมือนเขาอบเอานะมันก็ไม่มีน้ำมันเลยนะคะก็คือเป็นขนุนอบกรอบร้านคุณก็อตนะคะโอ้สุดยอดเลยค่ะ สมคำร่ำลือเห็นเขารีวิวกันนะคะ ก็เลยลองซื้อมาชิมดูปกติก็ชอบกินขนุนอบกรอบอยู่แล้วเนาะก็เลยลอง ได้ยินเสียงเคี้ยวความกรอบไหมคะ อร่อยมาก กินเพลินนะคะ กินไปกินมามันจะหมดถุงนะ1 <laughs> กิโลเนี่ยดูหนังไปกินไปด้วยโอ้ยฟินมีความสุขค่ะ นะ ได้นะคะ ความกรอบฟิน หวานธรรมชาตินะคะ หวานรสขนุนเลยนะคะ ก็ไม่ได้หวานมากจนนั้น ก็เป็นรสขนุนเนาะโอ้ย ความกรอบของเขานะคะ กรอบนะ บอกเลย กรอบแบบไม่แข็งอะ่ะ กรอบแบบว่ากรอบกรอบแบบสวบๆกรอบๆ คนจัดฟันกินได้นะคะ กินได้จริง กรอบ ไม่เหนียว หอม ขนุน เป็นธรรมชาติ นะคะ แท้ๆ เนาะ ไม่มีน้ำมันด้วย แต่กินเยอะก็มีความหวานของผลไม้เนาะ ก็ทำให้เราอ้วนได้นะคะ แต่เราก็ชอบเนาะ ลองแถมถุงเล็กมาให้ด้วยนะคะ แถมถุงเล็กมาให้1ถุงเนาะ นี่นะคะ วันนี้ก็รีวิว ขนุนคุณก็อตนะคะ ซื้อมาถุงนึงเทไม่หมดถุงเลยนะคะเนี่ยถุงละ1กิโล ซื้อ1กิโลก็แถมถุงเล็กมาถุงนึงราคา480 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เพจขนุน ร้านขนุนคุณก็อตนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ก็ได้นะคะ ไม่ได้โฆษณานะคะ ซื้อมาก็เลยมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ อร่อยจริงค่ะ ต้องไปลองค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ให้ช่องYayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อร่อย